สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมดอกเห็ด เห็นเห็ดไหมครับ ไม่เห็นใช่ไหมเราจับให้ดู นี่ครับเห็ด ไม่รู้นะเขาชื่ออะไร แต่เห็ดนี้กินอร่อยมากเลยนะครับ นี่นะครับ เห็ดอะไรเพื่อนๆเรียกว่าเห็ดอะไร นี่เห็ดนี้กินอร่อยมากเลยนะครับ โอเคครับ ไหนฮะ ถ่ายต่อให้หน่อย เมื่อเช้าคุณแม่นะครับ หาเห็ดปลวกได้อย่างเยอะเลย เราเลยอยากหาบ้างเราเลยเดินตามมาดูนะครับ มาแบบไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรเลย พูดถังอย่างเดียวเดินหน้านะครับ เห็ดปลวกจ้าอยู่ไหนจ้า เนี่ยนอนโดนแหวกไปละ เห็ดปลวกต้องอยู่ที่ปลวกอะครับ มาที่ปลวกครับ
เพื่อนๆเห็ดน้ำหมากค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆเยอะมากเลย อุ๊ย น่าจะมีตัวอะไรมาทำนี่นะคะ
ไก่เขี่ยกระจายเลย
น่าจะเป็นไก่เขี่ยนะคะเพื่อนๆเริ่มบานแล้ว เก็บเห็ดกันจ้า มันออกตามรากไผ่เลยนะคะ นี่อ่ะมันแก่แล้วเพื่อนๆแดงเต็มเลยอ่ะ สีสวยนะคะ นี่นะคะ โดนเหยียบไปแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆนี่อีกดอกหนึ่ง
ไก่เขี่ยกระจายเลยเห็ด
น่าจะเป็นไก่เขี่ยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นใต้ต้นไผ่นะคะเพื่อนๆ เยอะเลย นี่นะคะ ก็โดนเหยียบไปแล้วอ่ะ นี่นะคะกำลังมีดอกเลย ดอกเล็กๆเนี่ย กินได้เหมือนกันนะคะ แสดงว่าอุดมสมบูรณ์นะคะเพื่อน
ไก่เข้ามา ไส้เดือนก็กิน
เก็บเห็ดรอบต้นไผ่กันค่ะ
เห็ดเมาเต็มเลย เห็ดเกิดเยอะนะ แต่เป็นเห็ดกินไม่ได้ มันจะเห็ด โอ้ เห็ดนี้กินได้นะนี่ เห็ดไส้เดือน มันจะเห็ดเต็มเลย เหมือนเห็ดหน้ามอมเลยกินได้นะ
รู้ได้ไง กินได้ไหม
เห็ดกระด้างเหรอ กินได้
ไม่
เห็นอะไรอ่ะ ไม่มั่นใจไม่เอาไป มันเห็ดไส้เดือนนะครับ
นี่ก็เห็ด
โอ้กอไผ่ อันนี้ยางนาปลูกไว้ ยางนาต้นตะเคียนนะ ปลูกเล่นๆหัวๆดีนะ หลังๆเขาไม่สับทิ้งให้ โตเป็นต้นขึ้นมา ไก่ครับ อุปสรรคของเราคือไก่ฮะ ใช่ เห็ดครับเห็ด
เห็ดอะไร
เห็ดกินได้เห็ดไส้เดือน เห็ดพวกนี้ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักเลย นี่ก็ คล้ายๆเห็ดผึ้งนะ ไม่รู้จักครับ มันก็เห็ดทานได้เห็ดไส้เดือน
เห็ดค่ะเพื่อนๆ
นี่ครับ เห็ดถ่านครับ ขาวๆ นี่เห็นไหม
เก็บเห็ดกันค่ะ
นี่ก็เห็ด นี่ก็ใช่นะครับ เห็ดถ่านแล้วนะ
ชึบ นะคะ
นู่นบนนู้น นี่จ้า โอ้ เยอะเลย
เห็ดจ้า เห็ดถ่านแต่สีขาวนะคะ
นี่ตรงนี้ก็ใช่ บนนี้ เห็นไหมข้างหน้าเนี่ย เออ มันสีเขียวใบไม้ นะครับ นี่ค่ะ หาดูนะ โอ้ เต็มคูถังเลยครับ เห็ดปวก เห็ดโคน อันนี้เห็ดอะไรนี่ อันนี้เห็ดน้ำหมาก เห็ดถ่าน โอ้ เห็ดดำครับ เห็ดดำ เห็ดถ่าน เห็ดครับเพื่อนๆ เห็ด เห็ด หลังฝนตกมาก็มีเห็ดแล้วครับ นี่ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปหากันครับ